แจงในแฟ้มนิดนึงนะครับ ในแฟ้มเนี่ย มี เขาเรียกว่า MOU ก็คือข้อตกลงร่วมเดี๋ยวผมจะอ่านข้อตกลงร่วมให้ท่านฟังด้วยอ่านไปช้าๆห้ามเขียนอะไรเด็ดขาดก่อนนะแค่อ่านเฉยๆห้ามเขียนอะไรระหว่าง จังหวัดระนองจังหวัดตรังนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดมอบให้เกษตรจังหวัดดำเนินการนะครับแล้วก็ท่านประธานแปลงใหญ่และคณะกรรมการแปลงใหญ่5ท่านนะครับวันนี้เนื่องจากโควิดก็เลยเชิญมาก็เฉพาะท่านเดียวเฉพาะท่านหลังได้รับเงินจากโครงการจะต้องดำเนินโครงการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นในตัวโครงการเขียนไว้ว่าไงกลับไปดูนิดนึงได้นะครับแผนการดำเนินงานก็คือแผนที่อนุมัติไปที่ผู้ว่าอนุมัติวันนั้นนะครับและแผนการใช้นะอย่างมีประสิทธิภาพแปลว่าอะไรครับอย่างมีประสิทธิภาพโดย ผู้สนับสนุนเข้าบัญชีให้นะครับนั่นคือ MOU ข้อแรกท่านก่อนเซ็นท่านอ่านแล้วได้ยินแล้วนะครับข้อที่2ในต้องปฏิบัติตามระเบียบเห็นไหมระเบียบประกาศคำสั่งคณะกรรมการโครงการที่เกี่ยวข้องทุกฉบับมีทุกฉบับนะครับไม่ใช่ว่านึกจะทำอะไรก็ทำได้นะครับอันที่3หากไม่ดำเนินโครงการแต่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามข้อหนึ่ง ผู้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณคือท่าน ยอมคืนเงินอุดหนุนที่ได้รับ ยกเว้นน้ำท่วมยกเว้นเกิดพายุยกเว้นอะไรว่าเนี่ยอันนี้ไม่ต้องคืนแต่ถ้าทำแล้วไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ถึงเวลาอาจจะต้องคืนอะไรเงี้ยอันนี้เขาเขียนไว้กันไว้นะครับก็พวกเราก็ นะครับอันนี้ก็ว่างบประมาณก็คือท่านจะต้องรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้สนับสนุนงบประมาณทราบก็คือรายงานให้เกษตรจังหวัดทราบและต้องคืนเข้าบัญชีสำนักงานเกษตรจังหวัดเลขที่นี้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 นะครับในเอกสารนะครับมีอยู่แล้วภายใน10 วันหลังเซ็นนามอยู่2ฝั่งใช่ไหมครับซีกซ้ายก็จะมีทีมท่าน5คนเห็นไหมก็จะมี1 2 3 4 5ซีกขวาก็จะมีท่านอ่านแล้วเข้าใจแล้วมีคำถามไหมครับ มีใครจะแลกเปลี่ยน ตรงนี้สักนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้เชิญมาลงนามมาตรงนี้กัน มีคำถามไหมหัวหน้าอุไรนีผมพูดอะไรตกหล่นไหม ได้ใช่ไหม หัวหน้า มีอะไร
การยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และก็เชื่อมโยงการตลาดนะคะให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายนะคะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นที่2นะคะใน3ชุดนะคะ
กำกับด้วยย้ายทำไง
ค่ะขออนุญาต ทำพิธี ท่านประธานแปลง ท่านประธานกลุ่มแปลงใหญ่นะคะ เซ็นลงนาม ผู้ได้รับการสนับสนุน แล้วก็จะเซ็นพร้อมไปด้วยกันเลยทั้ง9แปลงนะคะท่านเกษตรจังหวัดนะคะ เซ็นนะคะเป็นตัวแทนในการเซ็นของ2แปลงก็ได้ค่ะที่ ตัวแทนค่ะ
ขออีกนิดนึงนะคะ
เอกสารบันทึกข้อตกลงนะคะชัดเจนนะคะ
อันนี้เอาไปติดไว้ที่กลุ่มด้วยนะ เอารูปนี้ไปติดไว้ที่กลุ่มเอาป้ายไปติดไว้ที่กลุ่มด้วยนะ
ท่านที่ได้รับป้ายแล้วนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวเราจะมอบนะคะ
อย่าเพิ่งกลับ
ป้ายเอียงนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเอียงอะไรก็บอกด้วยนะ
พี่ผู้หญิงเอาลงนิดนึงค่ะนิดเดียวค่ะนิดนึงโอเคค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ของอำเภอวังวิเศษอีก1 แปลงก็คือแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันหมู่ที่10 ตำบลวังมะ
โอเคครับอาจารย์ไปเลย อาจารย์ไปติดไว้ด้วยนะ จะตามไปดู
ค่ะ และอำเภอต่อไปนะคะได้แก่อำเภอรัศ
พอแล้วค่ะ
ค่ะรัศดา ค่ะและแปลงลำดับที่9ลำดับ ค่ะลำดับ เฮ้ <laughs> อีกครั้งค่ะอีกครั้งหนึ่งสองสามเฮ้
นี่แชร์ตะกี้แชร์ตะกี้กับ